สวัสดีครับ เพจปืนยิงปลาราชสีมาครับ มาเจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้ เป็นงานรางไม้ครับ ยาว 130 เซน ชัก 65 ปลาย 43 เซนครับ เป็นรางไม้ประดู่ครับ ระบบโรลเลอร์นะครับ ระบบโรลเลอร์ โรลเลอร์ปรับระดับได้นะครับ ครับโรลเลอร์จะมีช่องปรับระดับให้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ปรับเข้าได้ สามารถใส่ยางได้อยู่ 2 คู่ครับ ถ้าเอาโรลเลอร์ขยับเข้ามาข้างในเนี่ยจะมีรูใส่ยางอีกหนึ่งเส้นนะครับ อยู่ด้านนอก ชุดพร้อมยิงครับ เป็นนิ้วสอดจับซ้ายได้จับขวาได้นะครับ ท้ายก็จะเป็นไม้พยุงครับ เคลือบด้านครับผม ไกสแตนเลสครับผม safe ดันขึ้นคือ safe นะครับ ดันขึ้น safe กดลงคือพร้อมยิงนะครับ เป็นงานไม้พยุงรางไม้ประดู่ครับ เคลือบด้าน อันนี้จะเป็นรอยไม้เก่าครับ รอยตะปู ไม่มีผลครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ พอใช้ได้ เป็นงานด้านนะครับ เคลือบด้าน ราคานะครับ 4,200 บาท ใครสนใจก็สามารถมาดูได้ครับ อยู่ที่โคราช ตำบลโชคชัยอะ <laughs> อำเภอโชคชัย ตำบลท่าอ่าง 4,200 ครับ อาจจะไม่สวยเหมือนคนอื่นนะครับ โอเคครับผม เป็นนิ้วสอดสามารถจับซ้ายได้จับขวาได้ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ชัก 65 ราง 130 ปลาย 43 เซนนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ครับ